สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่BOON NEWS ประจำวันพุธที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 กับดิฉันยุพาบัณฑิตวุฒิสกุลพร้อมทีมข่าวBOON NEWS ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมBOON NEWS ได้ผ่านทาง Facebook BOON NEWS YouTube ข่าวBOON News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom 072.com และ www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN by DMC ช่องนี้ช่องเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ก่อนที่เราจะได้ไปติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจ เราไปรับฟังทบทวนโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า โลกนี้เป็นโลกแห่งการสร้างบารมี สร้างความดีงาม บัณฑิตจะสร้างแต่ความดี คนพาลจะสร้างแต่บาปอกุศลกรรม เมื่อลาโลกแล้วสิ่งที่เรากระทำไว้ จะเป็นประดุจเงาติดตามตัวเราไป ถ้าสิ่งที่ทำนั้นเป็นบุญ วิบากก็เป็นความสุข ความบันเทิงในสุคติโลกสวรรค์ บาปก็ตรงข้ามกัน ถ้าจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส ละโลกแล้วก็จะไปอบาย วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี จัดพิธีถวายคิลานเภสัชและอุปกรณ์ทางการแพทย์เนื่องในวันธรรมชัยค่ะ เมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมา พุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีถวายคิลานเภสัชและอุปกรณ์ทางการแพทย์ เนื่องในวันธรรมชัย ณ ห้องแก้วสารพัดนึกสอง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์นิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย ส่วนพุทธศาสนิกชนได้กล่าวคำอาราธนาศีลห้าพร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้นำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยความพร้อมเพรียง ก่อนที่จะได้ร่วมกันนั่งสมาธิ เพื่อกลั่นกาย วาจาและใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายปัจจัยสี่เป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายปานะเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายอุปกรณ์การแพทย์ พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งผังสำเร็จในชีวิต ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาโดยย่อว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สมมติฐานของโรคภัยไข้เจ็บมี2ประการ คือประการแรกเกิดจากเหตุในปัจจุบัน ประการที่2เกิดจากเหตุในอดีต เหตุจากปัจจุบันประการแรกก็คือความเสื่อมของสังขาร ความแปรปรวนของร่างกาย ประการที่2ฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลง ประการที่3อริยบทที่ไม่สม่ำเสมอ นั่งมากเกินไป ยืนมากเกินไป เป็นต้น ประการที่4ถูกประทุษร้าย ที่กล่าวมาข้างต้นเป็นที่มาของความเจ็บป่วย ถ้าได้ยาดีหมอดีถูกกับโรคทันเวลา ก็ช่วยบำบัดให้โรคทุเลาและหายได้ แต่เหตุในอดีตที่เกิดจากวิบากกรรมที่เคยทำไว้ในอดีต ตามมาส่งผลให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ อันนี้ถ้าได้หมอดียาดีทันเวลา ก็ไม่สามารถให้โรคภัยทุเลาลงได้ หรือหายไปได้ ซึ่งจากกรณีศึกษาของคุณครูไม่ใหญ่ เกิดจากการผิดศีลห้า และกรรมมักโกรธในอดีต มาปรุงแต่งให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บมากมาย บาปนั้นต้องสู้ด้วยบุญ บุญเท่านั้นที่จะช่วยให้โรคภัยไข้เจ็บทุเลาเบาบางลงได้ ซึ่งเป็นที่มาที่พวกเราทุกคนในที่นี้ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญ พิธีถวายยารักษาโรคแด่พระภิกษุสามเณรอาพาธในครั้งนี้ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ก็ได้น้อมถวายยารักษาโรคแด่คณะสงฆ์ สำหรับกิจกรรมงานบุญในวันนี้สร้างความปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกัน เพราะการถวายยารักษาโรคแด่พระภิกษุสามเณรอาพาธถือเป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนา ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ใครที่ได้ดูแลพระภิกษุผู้ป่วยไข้ เหมือนได้ดูแลรักษาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ดังนั้นใครได้มาสั่งสมบุญในครั้งนี้ ย่อมเป็นผู้ที่ได้ทำตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ และทำให้พระภิกษุสามเณรนั้นแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไป เราทั้งหลายย่อมมีอายุวรรณะสุขะพละตามไปด้วยค่ะ
ก็วันนี้มีความปลื้มใจมากค่ะ ที่ได้มาร่วมบุญแล้วก็ร่วมความแสดงความกตัญญูกตเวทีกับหลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อของเรานะคะ ซึ่งพระคุณของท่านไม่มีประมาณค่ะ พูดไปคงไม่หมด แต่ว่าวันนี้เป็นวันหนึ่งที่ ลูกๆทุกคนเนี่ยจะได้มาร่วมกันแสดงออกถึง ความกตัญญูในพระคุณของท่าน อยากให้หลวงพ่อรู้ว่า ลูกรักหลวงพ่อมากๆ แล้วก็เทิดทูนหลวงพ่อมากๆนะคะสำหรับตัวเองก็ตั้งใจมากค่ะ วันนี้ที่ต้องมาให้ได้นะคะ แล้วก็ได้มาร่วมกันถวายยาถวายเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ในวันนี้นะคะ ในส่วนของบุญญารักษาโรคเนี่ยจริงก็เป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกได้ว่าเราจะพบหมอดียาดี ในทุกครั้งที่เรามีปัญหาหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ของเราที่มีปัญหาเนี่ยนะคะ เราก็ทุกครั้งก็จะอธิษฐานอย่างนี้ค่ะว่าถ้าเราเมื่อเราได้ทำบุญยารักษาโรคแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์เนี่ยที่เราเจ็บป่วย เราก็จะพบกับคุณหมอที่จะรักษาเราให้ได้ดีนะคะ เรานึกถึงบุญแล้วก็นึกถึงว่าขอบุญที่เราได้ทำเนี่ยค่ะ ส่งผลบุญตลอดเวลา นะคะ ก็ใจก็ปลื้มใจก็ใสแล้วก็ทำให้เรามีความสุข อันนี้เป็นผลบุญที่เราเห็นทันตาเลยค่ะ ก็จะปลื้มแล้วก็นำบุญเนี่ยส่งให้กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ญาติพี่น้องแล้วก็ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะคะ ก็เป็นบุญที่ ได้ที่ใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ด้านนอกทางด้านข้างนอกก็คือเรื่องธุรกิจการงานก็ตรงนี้ก็ส่งผลอย่างชัดเจนนะคะ ในทุกครั้งที่ทำก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ค่ะ
คณะชาวศรีลังกาได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีความประทับใจเป็นอย่างมาก และได้รับแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงค่ะ คณะชาวศรีลังกาจำนวน 16 ท่านได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายด้วยความศรัทธาและตั้งใจ โดยการนำของหัวหน้ากรุ๊ปทัวร์ผู้เคยมาเยี่ยมชมวัดแล้วกว่า 4-5 ครั้ง และเกิดความประทับใจอย่างยิ่ง จึงตั้งใจจัดทริปนำครอบครัวและเพื่อนจากศรีลังกา มาเยี่ยมชมวัดด้วยตนเองในครั้งนี้ โดยไม่ผ่านบริษัททัวร์ในประเทศแต่อย่างใด ซึ่งสมาชิกในครั้งนี้ล้วนเป็นผู้มาเยือนใหม่ แต่กลับรู้สึกประทับใจอย่างลึกซึ้งตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามา ทุกท่านปลื้มปิติในบรรยากาศที่สงบ สะอาดและเป็นระเบียบของวัด รวมถึงการต้อนรับจากอาสาสมัครที่อบอุ่นและใส่ใจในทุกรายละเอียด นอกจากนี้ยังมีสมาชิกในคณะอีก2ท่าน ซึ่งเป็นญาติกันและประกอบอาชีพเกษตรกรที่ประเทศศรีลังกา ต่างตั้งใจว่าในปีหน้าจะกลับมาที่วัดพระธรรมกายอีกครั้ง เพื่อร่วมสร้างองค์พระด้วยตนเอง พร้อมทั้งกล่าวว่าการได้มาเยือนวัดพระธรรมกายในวันนี้ทำให้เกิดความสุข และแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือจังหวัดเลย ได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมสุขจังเลยรุ่นที่ 23 ค่ะ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือจังหวัดเลย ได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมสุขจังเลยรุ่นที่ 23 โดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดเลยและใกล้เคียงเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการทุกท่านก็ได้ร่วมกิจกรรมมากมาย ทั้งการรักษาศีล ปฏิบัติธรรม ศึกษาความรู้เรื่องกฎแห่งกรรม ทั้งยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ ซึ่งทุกท่านต่างตั้งใจรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ เนื่องจากเป็นธรรมะที่เข้าใจง่าย และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันออกกำลังกาย ยืดเส้นผ่อนคลายร่างกาย พร้อมทั้งตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ด้านผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมต่างกล่าวว่า ระหว่างเข้าร่วมโครงการถือเป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่กับครอบครัว ได้สั่งสมบุญ ได้นั่งสมาธิ ซึ่งทุกท่านต่างมีความสุขและเบิกบานในการรับฟังธรรม และดีใจที่ทางศูนย์จัดโครงการดีๆแบบนี้ และเมื่อจบโครงการไปแล้วก็ตั้งใจจะกลับไปนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องที่บ้านอีกด้วย เพราะสมาธิทำให้จิตใจเราสงบมากขึ้น สำหรับการจัดโครงการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือ ได้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้มาปฏิบัติธรรม และสั่งสมบุญร่วมกัน นอกจากนี้ยังเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ ความเข้าใจในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มีทัศนคติที่ดีในการอยู่ร่วมกันในสังคม และสามารถนำความรู้หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องค่ะ ชมรมพุทธศาสตร์สากลจัดค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำต้นแบบด้านศีลธรรมภาคเหนือ หรือ V-Star Challenge ครั้งที่ 17 ค่ะ สำหรับค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำต้นแบบด้านศีลธรรมภาคเหนือ หรือ V-Star Challenge ครั้งที่ 17 ประจำปี 2568 จัดขึ้นณศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงราย โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมคือนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา พร้อมทั้งคณะครูรวมจำนวนกว่า 115 คน จาก 11 โรงเรียนใน 4 จังหวัดของภาคเหนือ ได้แก่จังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง และจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งบรรยากาศในค่ายเต็มไปด้วยความสนุกสนาน พร้อมทั้งได้รับการฝึกฝนตนเอง โดยมีคณะพระอาจารย์และพี่ๆสตาฟจากชมรมพุทธศาสตร์สากล และมีพี่สตาฟจากโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพ โรงเรียนกาวิละวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ทางภาคทฤษฎีสู่ภาคปฏิบัติ เพื่อให้ผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรมอย่างแท้จริง โดยทุกคนได้รับฟังข้อมูลจากการปฐมนิเทศ ก่อนที่จะได้แบ่งกลุ่มระบบหมู่ เพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ จากนั้นน้องๆได้เข้าร่วมฐานกิจกรรม Walk Rally ส่วนในช่วงค่ำได้มีกิจกรรมรับขวัญน้อง และพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ อาราธนาศีล 8 พร้อมทั้งรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์เรื่องสัมมาทิฏฐิ ส่วนในวันรุ่งขึ้นน้องๆเยาวชนได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้า ออกกำลังกาย เป่าดวงแก้ว ร่วมกิจกรรมสหวาระเดือนเกิด และรับฟังธรรมเรื่องความดีสากล UG5 จากนั้นได้เข้าฐานกิจกรรม 4 ฐาน ประกอบด้วย ฐานที่ 1 ห้องนอน ฐานที่ 2 ห้องน้ำ ฐานที่ 3 ห้องแต่งตัว และฐานที่ 4 ห้องเรียน นอกจากนี้ยังได้ร่วมกิจกรรม Activity Workshop TikTok Challenge และประชุมกลุ่ม ก่อนที่ในช่วงค่ำหลังจากสวดมนต์และนั่งสมาธิร่วมกันแล้ว ยังได้ฟังธรรมเรื่องกฎแห่งกรรม และได้ร่วมกันจุดโคมประทีปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ส่วนในวันสุดท้ายผู้นำเยาวชนทุกคนได้ช่วยกันรับบุญจัดงานตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์เนื่องในเทศกาลวันแม่แห่งชาติ ทั้งยังได้รับฟังธรรมะเรื่องพระคุณพ่อแม่ พร้อมเขียนหัวใจถึงคุณแม่ จากนั้นรับชมประมวลภาพกิจกรรมในค่ายด้วยความประทับใจ ก่อนที่จะได้รับใบประกาศนียบัตรและของที่ระลึกจากพระอาจารย์ ซึ่งในส่วนของภูมิภาคอื่นๆ ก็ได้จัดค่าย V-Star Challenge เช่นเดียวกัน เพื่อสร้างเยาวชนไทยให้มีศีลธรรม เพื่อนำความสุขมาสู่ประเทศชาติต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้เราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ ทางด้านวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเรน ประเทศเยอรมนีได้จัดปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ภาสุระ ทันตมโน เป็นพระอาจารย์นำจัดกิจกรรมตลอดโครงการ โดยผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ส่วนในภาคบ่ายได้ร่วมกิจกรรมเป่าดวงแก้ว และได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ทั้งยังได้รับฟังธรรมจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญและสร้างบารมี ทำให้สาธุชนทุกท่านต่างมีความปลื้มปิติ และมีความสุขกับการได้มาร่วมปฏิบัติธรรม ส่วนในช่วงท้ายทุกท่านได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อเป็นเครื่องตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านวัดพุทธเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ ได้จัดกิจกรรม Mindfulness Course for Teenagers หรือหลักสูตรเจริญสติสำหรับเยาวชนค่ะ สำหรับการจัดกิจกรรม Mindfulness Course for Teenagers หรือหลักสูตรเจริญสติสำหรับเยาวชนได้จัดเป็นครั้งแรก ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นจากเยาวชนจำนวน 15 คน ที่มาร่วมเรียนรู้และเปิดใจสู่การฝึกสติอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งมีการปูพื้นฐานด้วยหัวข้อการรู้จักสติและเข้าใจตนเอง ผ่านกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ เริ่มตั้งแต่เกมละลายพฤติกรรม เพื่อสร้างบรรยากาศ ผ่อนคลายและเป็นกันเอง จากนั้นเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปการเรียนรู้ตนเอง รวมถึงการฝึกสมาธิทั้งแบบเดินจงกรมและนั่งสมาธิ ซึ่งช่วยให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้สัมผัสถึงความสงบอย่างเป็นรูปธรรม จากการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เยาวชนหลายคนได้กล่าวว่ารู้สึกสงบ ผ่อนคลาย และมีพลัง บางคนกล่าวว่าได้เรียนรู้ทั้งความสงบของใจ และเข้าใจลักษณะนิสัยของผู้อื่นมากขึ้น สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือของทีมงานอาสาสมัคร และคณะสงฆ์ผู้เป็นกำลังสำคัญของวัดพุทธเคปทาวน์ซึ่งหวังว่าหลักสูตรนี้จะเป็นก้าวแรกในการสร้างเยาวชนที่เข้มแข็ง ทั้งด้านจิตใจและปัญญา โดยครั้งต่อไปหลักสูตรจะยังคงต่อยอดไปสู่ทักษะชีวิตที่ทรงคุณค่า เพื่อให้เยาวชนก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคงและมีสติค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดคลาสสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นค่ะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายเท็กซัสได้จัดคลาสสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่น ซึ่งได้รับความสนใจจากชาวท้องถิ่นเข้าร่วมกิจกรรมที่วัด 10 ท่าน และเข้าร่วมทางออนไลน์อีก 9 ท่าน รวมทั้งสิ้น 19 ท่าน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบและเบิกบานใจ หลายท่านได้แบ่งปันประสบการณ์ภายในว่า รู้สึกสบายเป็นพื้นฐาน บางท่านมีความรู้สึกเหมือนตัวหาย หรือตัวขยาย และบางท่านเห็นแสงสว่างจากกลางท้อง ซึ่งเป็นสัญญาณของใจที่เริ่มหยุดนิ่งและละเอียดยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ธิติพล ญาณคุตโต ได้แสดงธรรมในหัวข้อ รู้ว่าตัวเองเป็นคนนั่งสมาธิแบบไหน พร้อมอธิบายลักษณะของผู้ปฏิบัติธรรมที่ใจฟุ้งเกินไป ใจตึงเกินไป และใจหย่อนเกินไป ซึ่งพระอาจารย์ก็ได้แนะนำวิธีแก้ไขแต่ละแบบอย่างเหมาะสม เพื่อให้การนั่งสมาธิเป็นไปอย่างราบรื่นและได้ผลดีที่สุด โดยทางวัดพระธรรมกายเท็กซัสจะจัดคลาสสมาธิทุกวันอังคาร เวลา 19 น.ถึง 20 น.เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวท้องถิ่นได้เรียนรู้วิธีทำใจให้หยุดนิ่ง และค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นได้ภายในตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องแสวงหาจากภายนอกค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ทางบุญ News มีท็อป 10 การสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตร จากในประเทศและต่างประเทศ เราไปติดตามกันค่ะว่ามีพื้นที่ไหนติดอันดับท็อป 10 กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับป่าวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดแพร่ อันดับที่ 2 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 3 จังหวัดหนองคาย อันดับที่ 4 จังหวัดยโสธร อันดับที่ 5 จังหวัดกำแพงเพชร อันดับที่ 6 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ 7 จังหวัดนครพนม อันดับที่ 8 จังหวัดปทุมธานี อันดับที่ 9 จังหวัดลำปาง และอันดับที่ 10 จังหวัดลำพูนค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับป่าวัตนสูตรในต่างประเทศ อันดับที่ 1 วัดพระธรรมกายฟลอริดา อันดับที่ 2 วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย อันดับที่ 3 วัดพระธรรมกายนอร์เวย์ อันดับที่ 4 วัดภาวนานางาโน อันดับที่ 5 วัดพระธรรมกายไต้หวัน อันดับที่ 6 วัดพระธรรมกายบริสเบน อันดับที่ 7 วัดพระธรรมกายโอซาก้า อันดับที่ 8 วัดพระธรรมกายบอกโด อันดับที่ 9 วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ และอันดับที่ 10 วัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ทางบุญ News มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านทราบค่ะ ขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมใจกัน สวดธรรมจักรกับป่าวัตนสูตรเนื่องในวันธรรมชัย บูชาธรรมพระผู้ชนะโดยธรรม ตรงกับวันพุธที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ด้วยยอดสวด 7,650 ล้าน 575,757 จบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่เว็บไซต์ www.forbrighterworld.com ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลกร่วมพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างอาคาร 82 ปี หลวงพ่อธรรมชโย อาคารเพื่อความจริงของชีวิตของทุกคนในโลก และยังร่วมสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดครั้งที่ 1 ในวันพุธที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ซึ่งตรงกับวันธรรมชัย วันแห่งการประกาศชัยชนะของผู้ชนะโดยธรรม ณ วัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 หรือผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะ ขอเชิญร่วมบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์ 122 รูป เนื่องในโอกาสครบรอบ 121 ปี อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอคลองหลวง ในวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 พิธีกรรมจะเริ่มขึ้นในเวลา 6:30 น.สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089-213-4025 ค่ะ ขอเชิญชวนชายไทยอายุ 20 ปีขึ้นไป บวชเข้าพรรษา ณ วัดท้องถิ่นทั่วไทย เพื่อให้พ่อแม่ได้บุญใหญ่ ได้เกาะชายผ้าเหลืองพระลูกชายขึ้นสวรรค์ ทั้งยังเพื่อฟื้นฟูประเพณีการบวชเข้าพรรษา และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 11234 ค่ะ ขอเชิญลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลก ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี 117 ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่น โดยสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2569 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ +81 080 6849 5692 และหมายเลขโทรศัพท์ 094 691 7772 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทางบุญ News นำมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ขอส่งท้ายด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ชานาติสัจจัง วายทิ วามุสา คำพูดจริงหรือเท็จตนย่อมรู้เอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ